เรากราบเราไหว้พระพุทธเจ้าทุกวันทุกวัน เพราะอะไร ท่านให้เราเคารพสิ่งที่น่าเคารพในตัวของเรา คือความต้องการที่จะได้ความสุขที่แท้จริงความสุขที่ไม่กลับกลอกความความสุขที่ไม่เปลี่ยนแปลง พอเราเป็นมนุษย์เราก็ทำได้ พระองค์ก็เป็นผู้พิสูจน์ พระอริยสงฆ์ทั้งหลายแหละ ทั้งหญิงทั้งชายทั้งแก่ทั้งเฒ่า ทั้งหนุ่มทั้งสาว เขาก็ทำได้กัน นี่เราเกิดมาแบบมนุษย์เรามีโอกาสที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นให้ความเคารพในความสามารถของเรา ก็ทางโลกเขาเขาไม่ได้คิดอย่างนี้เขาจะให้เราพอใจในสิ่งที่ ต่ำลงมาแค่เสื้อของเขาเขาก็พอใจแล้ว เขาเอาเครื่องล่อของเราของเขามาใช้ ให้เราไปติดใจมันก็จะติดอยู่แล้วนี่เราก็พยายามหาวิธีที่จะให้มันยิ่งติดเข้าไปใหญ่ ทีนี้เราจะไปฟังเขาเราจะไปฟังพระพุทธเจ้า ก็พระองค์ก็ให้เราเคารพในตัวเราเองเคารพในสิ่งที่ดีในตัวของเรา ที่เราให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา สร้างความดีขึ้นมา ให้มันเจริญขึ้นมา อบรมภาวนาก็ให้มันเจริญขึ้นมา เมื่อเราได้มาแล้วเราก็รักษาไว้และให้มันเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป นั่นเป็นหน้าที่ของ ของสติ แต่บอกว่าถ้าเอาสติปัญญาไม่ใช่ว่าจะเห็นเพียงแต่เกิดดับเกิดดับ ถ้าเป็นสิ่งที่ดีเราก็พยายามให้มันเกิดขึ้นมาให้ได้ ถ้ายังไม่เกิดก็ให้มันเกิด ถ้าเกิดแล้วก็พยายามรักษาและมันเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่เรียกว่ารักตัวเอง เคารพตัวเองในทางที่ถูก อย่าไปประมาทตัวเองว่าเราทำไม่ได้ เราทำได้ จะยากจะเย็นหรือจะง่ายครับอย่าเธอเป็นเป็นสำคัญที่สำคัญ ก็ไม่ต้องไม่ต้องการให้มีทุกข์บางคนเขาว่าทางปฏิบัติมันทางทางที่ยาก แต่ทางที่ออกนอกจากธรรมมันยิ่งยากใหญ่เพราะไม่มีที่สิ้นสุดมันทุกข์ทุกข์ทุกข์อย่างนั้นนะ แต่ที่เหมือนกับเรา นั่งในเกวียน ถ้าไปตามถนน ก็ไม่ค่อยจะมีอันตรายเท่าไหร่แต่แวะออกจากถนน เข้ามาในป่า มันก็ไม่แน่ เดี๋ยวเกวียนหัก บ้างอะไรบ้างแล้วก็เด็ดอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นพยายามให้จิตใจของเราอยู่ในหนทาง ที่จะไปสู่ความสุขความเจริญที่ ไว้ใจได้ นี่เราเคารพในพระพุทธเจ้าเรียกว่าเคารพในตัวของเราเองด้วย รักตัวเองในทางที่ถูก ถ้าเราสร้างความดีขึ้นมาเราก็ได้คนที่อยู่รอบตัวเราก็ได้ นี่เรียกว่าความดีไม่มีโทษ